ภัยธรรมชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเลยก็ว่าได้ ซึ่งเอาจริงๆ บนโลกเราก็มีอยู่เยอะนะ ทั้งแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด พายุทอร์นาโด พายุฝนฟ้าคะนอง หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมที่เราเรียกกันว่าสึนามิเนี่ย ก็มักจะเกิดขึ้นบนโลกเราอยู่บ่อยครั้งพอสมควร ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงภัยธรรมชาติที่กล่าวมาทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ค่อนข้างรุนแรง ที่ถึงขั้นฆ่าชีวิตทั้งคน ทั้งสัตว์ไปได้อย่างนับไม่ถ้วนเลย แต่ถ้าหากผมจะบอกว่าภัยธรรมชาติบนโลกเราเหล่านี้ ถือว่าเบามากถ้าเทียบกับภัยธรรมชาติบนดาวดวงอื่นในระบบสุริยะ เพื่อนๆจะเชื่อไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเอางี้ เดี๋ยววันนี้ผม F Pongpitak จะพาเพื่อนๆไปดูกันครับว่า ภัยธรรมชาติของดาวดวงอื่นในระบบสุริยะเหล่านั้น จะมีภัยธรรมชาติอะไรบ้าง จะน่ากลัวมากน้อยแค่ไหน จะอันตรายมากกว่าบนโลกเราหรือไม่ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมให้หมดเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วย ถ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับลำดับที่หนึ่งเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนอกโลกนั้น ภัยธรรมชาติลำดับแรกนี้จะอยู่บนดาวศุกร์ครับ คือถ้าเกิดเราพูดถึงภัยพิบัติจากดาวศุกร์เนี่ยต้องขอบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นภัยพิบัติที่น่าจะรุนแรงที่สุดติด top three ดาวที่มีภัยพิบัติรุนแรงที่สุดในระบบสุริยะเลยก็ว่าได้ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะหรอ ก็ต้องบอกเลยว่าดาวศุกร์นี้เนี่ยมันมีภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายอย่างบนดวงดาวมาก แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป detail กันแต่ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความรู้จักเบื้องต้นของดาวศุกร์กันก่อนสำหรับดาวศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยในลำดับที่สองต่อจากดาวพุธในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งว่ากันว่าดาวศุกร์นี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นดาวพี่ดาวน้องกับโลกเราเลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าขนาดเนี่ยมันมีขนาดใกล้เคียงกันและลำดับเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกันอีกด้วย แต่ทว่าต่อให้จะเรียกว่าเป็นดาวพี่ดาวน้องก็ตาม แต่ภายในดาวศุกร์เนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นพี่น้องกับโลกเราแบบซะอย่างนั้นเลยครับ แถมว่ากันว่าโหดร้ายโคตรๆอีกด้วยครับ คือถ้าเกิดใครเคยดูสารคดีเกี่ยวกับดาวศุกร์มาเนี่ยผมก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักดาวศุกร์ในเรื่องของดาวที่ทั้งร้อนแบบร้อนจนสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เลย ซึ่งจากอุณหภูมิที่นักวิทยาศาสตร์คาดการไว้น่าจะอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย องศาเซลเซียสเลยทีเดียว แถมยังแห้งแล้งอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพราะยังมีอากาศที่เป็นพิษจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซไนโตรเจนซัลเฟอร์ไดออกไซด์และอาร์กอน ซึ่งเมื่อผสมรวมกันแล้วมันจะทำให้ฝนที่ตกลงมาบนดาวศุกร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นฝนกรดตลอดเวลาอีกด้วย และที่แย่ที่สุดเลยก็คือจากก๊าซพิษที่ยกมา มันยังทำให้เกิดเป็นกลิ่นคล้ายแก๊สไข่เน่าอยู่ตลอดเวลาทั่วทุกมุมดาวศุกร์อีกด้วย และด้วยองค์ประกอบเหล่านั้นมันเลยทำให้ดาวศุกร์เนี่ยมีมลพิษทั้งดวงดาวเลยก็ว่าได้ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกขึ้นมาอย่างรวดเร็วและหนาแน่นมากๆจนทำให้ดาวศุกร์ณตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับขั้นวิกฤตถ้าหากเราพูดถึงเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้อุณหภูมิของดาวดวงนี้ที่นักวิทยาศาสตร์คาดกันไว้ น่าจะเกือบทะลุ ห้าร้อย องศาเซลเซียสไปแล้วทั้งในช่วงของตอนกลางวันและในตอนกลางคืนเลยครับและจากที่กล่าวมานี้เนี่ยมันเลยเป็นไปได้ยากมากๆเลยครับที่จะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่บนดาวศุกร์ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวบนดาวศุกร์และก็เป็นโชคดีบนดาวโลกของเราเลยก็ว่าได้เพราะดาวโลกของเรานั้นแทบจะไม่มีเหตุการณ์ที่ว่ามานี้เกิดขึ้นเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมพูดถึงเฉพาะปัจจุบันนะไม่ใช่ในอนาคตที่จะถึงซึ่งทำไมผมถึงต้องพูดอย่างนี้ล่ะนั่นก็เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก๊าซเรือนกระจกบนโลกเราก็หนาขึ้นทุกวันทุกวันไหนจะแสงแดดที่รับมาจากดวงอาทิตย์แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกที่หนาขึ้นอีกมันเลยทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยสูงขึ้นทุกวันไปอีกดีไม่ดีอีกไม่กี่สิบปีอีกไม่กี่ร้อยปีหรืออีกไม่กี่พันปีโลกของเราก็อาจจะเป็นแบบดาวศุกร์ในอนาคตก็เป็นได้แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นในอนาคตมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้และมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้นั่นเองครับและนี่ก็คือภัยพิบัติจากดาวดวงแรกหรือภัยพิบัติจากดาวศุกร์ที่บนโลกเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้นมานั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปลำดับต่อไปในลำดับที่สองต่อเลยละกันสำหรับภัยพิบัติที่ดวงดาวนั้นเจอแต่โลกของเราไม่เจอนั้นภัยพิบัตินั้นมันอยู่ที่ดาวอังคารนั่นเองครับ สำหรับดาวอังคารเนี่ยมันคือดาวที่อยู่ถัดจากโลกเราไปหนึ่งลำดับในระบบสุริยะจักรวาลหรือเป็นดาวลำดับที่สี่ที่ถัดออกมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าสำหรับดาวอังคารนี้เนี่ยถือว่าเป็นดาวที่มนุษย์เราส่งยานสำรวจไปบ่อยมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากมีหลายๆคนมองว่าดาวอังคารนี้อาจจะเป็นดวงดาวถัดไปที่มนุษย์เราในอนาคตอาจจะต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่แทนโลกเนื่องจากว่าประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนในอนาคตเนี่ยโลกของเราอาจจะรับไม่ไหวก็ได้หรือดีไม่ดีอาจจะมีคนบางคนมีรสนิยมที่ต้องการที่จะย้ายดวงดาวมาอยู่ดาวดวงนี้เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันเลยจำเป็นต้องมีการไปสำรวจที่ดาวอังคารนั่นเองครับแต่ทว่าความหวังของใครหลายๆคนที่จะย้ายมาอยู่บนดาวอังคารนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเกิดขึ้นได้แบบที่เราคิดนั้นณปัจจุบันเนี่ยมันยังถือว่าน้อยมากๆเลยเนื่องจากว่าบนดาวอังคารนี้เนี่ยได้มีภัยพิบัติที่โลกเราไม่เคยมีมาก่อนอยู่ตลอดเวลาทั้งปีซึ่งภัยพิบัติที่ว่านั้นนั่นก็คือบนดาวอังคารมีพายุขนาดยักษ์ที่ใช้คำว่ามันเป็นพายุขนาดใหญ่ที่สามารถกลืนกินดวงดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งไปเลยก็ว่าได้ซึ่งพายุที่ว่านี้เนี่ยก็จะก่อตัวขึ้นและเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาบนดาวอังคารแถมยังได้รับอิทธิพลจากความร้อนของแสงอาทิตย์อีกทีนี้อุณหภูมิข้างบนพายุและข้างล่างพายุเนี่ยมันไม่เท่ากันมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พายุบนดาวอังคารนี้เกิดขึ้นได้บ่อยและเกิดขึ้นได้นานและคงอยู่ได้นานอีกด้วยแถมอานุภาพเนี่ยก็ยังแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์ต้องการที่จะมาอยู่บนดาวอังคารแห่งนี้ก็จะต้องสามารถจัดการกับพายุที่ว่านี้ให้ได้ซึ่งถ้ามองทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีในปัจจุบันแล้วบอกตรงๆเลยครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยแต่ ถ้าเราพูดถึงอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารเนี่ยตรงนี้ผมก็ต้องขอตอบตรงๆเลยครับว่าส่วนตัวผมนะเชื่อว่ามันน่าจะมีครับแต่มันอาจจะมีน้อยมากๆหรือมันอาจจะเป็นสายพันธุ์ที่เราไม่คาดคิดเลยก็ว่าได้ถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะโดยส่วนตัวนะครับนั่นก็เพราะว่าด้วยข้อมูลจากการสำรวจเก่าๆเนี่ยบ่งบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่น่าจะมีอยู่แต่อาจจะมีไม่กี่สายพันธุ์อย่างที่ผมบอกไปและเราอาจจะไม่เจอเพียงเท่านั้นแต่มันจะเป็นตัวอะไรอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ซึ่งมันอาจจะเป็นพวกแบคทีเรียเชื้อโรคหรือบลาบลาบลาสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่สิ่งมีชีวิตตัวจ้อยสิ่งมีชีวิตตัวเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้เลยว่ามันคืออะไรแต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่าบนดาวอังคารนั้นมันจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่มีสปีชีส์ไม่ตรงกับบนโลกอยู่อย่างแน่นอนแต่มันก็ยังไม่มีหลักฐานชี้ชัดแบบชัดเจนอยู่ดีว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะรู้ได้จากคำถามนี้นั่นก็คือเราต้องรอวันที่มนุษย์เหล่านั้นเราสามารถส่งคนไปสำรวจบนดาวอังคารได้แล้ววันนั้นนะฮะเราจะรู้เองว่าบนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่นั่นเองครับต่อมาในลำดับที่สามครับโอ้โหบอกเลยว่าลำดับนี้เนี่ยหลายๆคนฟังแล้วอาจจะตกใจนะเพราะดาวดวงนี้เนี่ยคือเป็นดวงดาวที่ได้รับความสนใจไม่เยอะเท่ากับดวงดาวดวงอื่นอาจจะด้วยเรื่องของการไปสำรวจหรือข้อมูลที่มันมีน้อยมันเลยทำให้ดาวดวงนี้เนี่ยแทบจะถูกพูดถึงน้อยกว่าดาวดวงอื่นในระบบสุริยะจักรวาลเลยก็ว่าได้โดยดาวดวงนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็คือภัยจากดาวเนปจูนนั่นเองครับ คือสำหรับดาวเนปจูนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดให้ผมถามเรื่องของข้อมูลเชิงลึกถามว่าดาวเนปจูนเป็นยังไงมีองค์ประกอบอะไรบ้างและมีข้อมูลอะไรที่สามารถบอกผมได้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนไม่สามารถตอบผมได้แน่นอนหรือถ้าเกิดผมถามตัวผมเองผมก็ตอบไม่ได้เช่นกันนั่นก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรามักจะศึกษาเกี่ยวกับพวกของดวงจันทร์ดาวอังคารหรือดาวที่อยู่ใกล้โลกกันซะเป็นส่วนใหญ่แต่สำหรับดาวเนปจูนนี้เนี่ยมันคือดาวลำดับสุดท้ายในระบบสุริยะจักรวาลเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยเลือกที่จะสนใจดาวดวงนี้สักเท่าไหร่บวกกับข้อมูลของมันเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเยอะมากมายขนาดนั้นด้วยซึ่งถ้าเราดูจากภาพแล้วเราก็น่าจะรู้ว่าดาวเนปจูนเนี่ยมันมีสีเหมือนกับสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่เหมือนกับสีน้ำเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวดวงนี้ไม่ใช่เป็นดาวที่มีน้ำแบบที่เราเข้าใจกันนะแต่ดาวเนปจูนที่มันเป็นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยนั่นก็เพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักของชั้นบรรยากาศผิวนอกเป็นไฮโดรเจนฮีเลียมแล้วก็ก๊าซมีเทนซึ่งด้วยทั้งหมดที่ว่ามานี้พอมันอยู่รวมกันบนชั้นบรรยากาศมันเลยทำให้เกิดเป็นสีน้ำเงินเคลือบดาวดวงหนึ่งอยู่นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับดาวเนปจูนที่ผมได้สรุปมาสั้นๆนะเนาะส่วนถ้าเกิดเราพูดถึงภัยพิบัติของดาวเนปจูนเนี่ยผมก็ต้องขอบอกอย่างนี้เลยว่ามันจะมีอยู่สองอย่างหลักๆด้วยกันโดยอย่างแรกนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของพายุที่คล้ายๆกับดาวอังคารเลยแต่พายุบนดาวเนปจูนนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับดาวอังคารอยู่เล็กน้อยนั่นก็คือพายุบนดาวอังคารเนี่ยจะใหญ่จะอยู่นานจะอยู่ยาวแต่ดาวเนปจูนครับใหญ่นะแต่ว่า ไม่อยู่นานเท่าดาวอังคารแต่ว่ากันว่าพายุบนดาวเนปจูนเนี่ยจะมีกระแสลมที่รุนแรงมากถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยซึ่งเอาง่ายๆเลยนะแค่เราเข้าไปอยู่ในเสี้ยวของพายุนี้เนี่ยเราก็จะโดนดูดเข้าไปในพายุนั้นและสลายแบบร่างกายฉีกเป็นชิ้นๆภายในพริบตาเลยครับส่วนภัยอีกอย่างหนึ่งของดาวเนปจูนที่ผมไม่ได้พูดถึงนั้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของอุณหภูมิคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบนดาวเนปจูนเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักลบสองร้อยยี่สิบองศาซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอุณหภูมิที่หนาวเหน็บมากๆหนาวจนไม่รู้จะหนาวยังไงและและด้วยเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันเนี่ยต่อให้มนุษย์เราสามารถไปอยู่บนดาวเนปจูนได้เราก็ไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถทนทานต่ออุณหภูมิที่ติดลบขนาดนั้นได้อย่างแน่นอนส่วนถ้าเกิดถามเรื่องสิ่งมีชีวิตบนดาวเนปจูนนี้เนี่ยสำหรับข้อที่ผมตอบไม่ได้เลยครับเพราะข้อมูลบนดาวเนปจูนเนี่ยมันน้อยมากๆแถมมีการสำรวจที่น้อยอีกมันเลยไม่ค่อยมีหลักฐานหรือข้อมูลอะไรที่บ่งบอกถึงสิ่งมีชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นผมขอตอบตรงนี้เลยว่าผมตอบไม่ได้ครับและนี่ก็คือภัยพิบัติจากดวงดาวในระบบสุริยะที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกเราในลำดับที่สามนั่นเองครับอ่ะโอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปลำดับที่สี่กันต่อเลยดีกว่าครับต่อมาในลำดับที่สี่นะครับสำหรับภัยบนดวงดาวในระบบสุริยะที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยบนโลกเรานั้นภัยบนดวงดาวนี้นั่นก็คือภัยบนดาวพฤหัสบดีนั่นเองครับ สำหรับดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันคือดาวลำดับที่ห้าจากระบบสุริยะจักรวาลซึ่งจากข้อมูลเนี่ยคือมันเป็นดาวที่ดวงใหญ่ที่สุดในระบบนี้เลยก็ว่าได้และจากการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยว่ากันว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราถึง สิบเอ็ด เท่าเลยครับถือว่าใหญ่มากๆเลยส่วนข้อมูลของดาวพฤหัสนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเนื่องจากว่าด้วยสภาพดาวนั้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์มากเนื่องจากว่ามีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันอย่างน่าเหลือเชื่อที่ไฮโดรเจนเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ ส่วนส่วนอีก หนึ่งถึงสี่ ส่วนเนี่ยเป็นฮีเลียมซึ่งสัดส่วนองค์ประกอบทั้งสองนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคือสัดส่วนที่มีความใกล้เคียงหรือว่าตรงกับดวงอาทิตย์เลยก็ว่าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่อให้สัดส่วนจะใกล้เคียงกันแล้วก็มีองค์ประกอบที่คล้ายกันแต่ดาวพฤหัสก็ไม่ได้เป็นดาวฤกษ์อยู่ดีครับส่วนภัยพิบัติของดาวพฤหัสเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่สองบวกหนึ่งอย่างด้วยกันนั่นก็คืออย่างแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่สุดขั้วมากๆเพราะตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าในตอนกลางวันเนี่ยใช้คำว่ามันจะร้อนแบบร้อนโคตรพ่อโคตรแม่เลยครับจะมีอุณหภูมิสูงถึง เจ็ดถึง เก้าพันห้าร้อย องศาเซลเซียสเลยแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงไปเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง สองพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสเท่านั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือนจะเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับตอนกลางวันแต่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆแล้วมันจะห่างกันถึง หกพัน องศาเซลเซียสเลยครับเพราะฉะนั้นด้วยอุณหภูมิที่มันเหวี่ยงถึง หกพัน องศาเซลเซียสเนี่ยมันเลยแทบจะทำให้สัตว์หรือสิ่งมีชีวิตทั่วไปเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ได้อย่างแน่นอนส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เป็นภัยพิบัติบนดาวพฤหัสนี้เนี่ยอันนี้ก็คล้ายๆกับดาวดวงอื่นเลยครับนั่นก็คือเรื่องของพายุที่เกิดขึ้นบนดาวแต่ทว่าความแตกต่างของพายุดาวดวงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันอาจจะแตกต่างกว่าดาวดวงอื่นพอสมควรเลยเนื่องจากว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันเป็นดาวขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะใหญ่ตามไปด้วยแต่ถามว่ามันมีแรงลมที่หมุนรุนแรงเท่ากับดาวเนปจูนไหมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ความใหญ่เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่ากันว่าจากการคาดการณ์ของนักวิทยาศาสตร์นะครับพายุบนดาวพฤหัสเนี่ยอาจจะสามารถกลืนโลกหรือว่าดาวที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลกเนี่ยเข้าไปได้ สองถึงสาม ดวงเลยทีเดียวซึ่งถ้ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆมันก็คงยากต่อการเอาชีวิตรอดบนดาวที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีพายุที่ใหญ่อยู่ตลอดเวลาบนดาวดวงนี้แน่ๆแต่มันยังไม่จบถึงเพียงเท่านี้เพราะจำได้ไหมคะตอนแรกผมบอกไปว่าภัยพิบัติของดาวดวงนี้เนี่ยมันคือสองบวกหนึ่งเอ้าแล้วบวกหนึ่งมันคืออะไรล่ะครับพี่ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องปัจจัยภายนอกของดาวพฤหัสบดีโดยภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนดาวพฤหัสนี้นั่นก็คือดาวบริวารของดาวพฤหัสที่มีชื่อว่าดาว ไอ โอ นั่นเองครับ คือเจ้าดาว ไอ โอ ที่ผมพูดถึงนะตรงนี้เนี่ยมันก็คือดาวบริวารหรือที่เรารู้จักในนามของดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีนั่นแหละดาวดวงนี้หรือว่าดาว ไอ โอ เนี่ยมันมีความร้อนที่สูงมากว่ากันว่ามันน่าจะมีความร้อนรองลงมาจากดวงอาทิตย์เพียงเท่านั้นเองเนื่องจากว่าภายในดาว ไอ โอ นี้เนี่ยมันมีการปะทุของความร้อนจนของไหลเนี่ยปะทุออกมาจากพื้นผิวของดวงดาวเลยนั่นเลยทำให้ดาว ไอ โอ หรือว่าดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีเนี่ยแผดเผาความร้อนออกมาเข้าสู่ดาวพฤหัสอีกพร้อมกับแสงของดวงอาทิตย์อีกนั่นเลยทำให้ความร้อนบนดาวพฤหัสบดีนี้ยิ่งร้อนระอุและมีการเหวี่ยงของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแบบสุดขั้วเลยนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจากที่ฟังดูแล้วแค่ความร้อนเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักพันองศาเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้วฮะว่ามันจะร้อนขนาดไหนขนาดเราอยู่บนโลกฮะแค่ห้าสิบองศาเราจะยังตายกันอยู่เลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นดีแล้วครับที่โลกเราไม่ได้เป็นแบบดาวพฤหัสบดีนะครับสำหรับลำดับสุดท้ายนี้นะครับโอ้โหจริงๆตอนแรกผมจะยกให้มันอยู่ในดาวพฤหัสบดีด้วยนะแต่ที่ผมยกออกมาเป็นหัวข้อแยกเนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันไม่ใช่แบบองค์ประกอบหลักของดาวพฤหัสบดีแต่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ไปกระทบบนดาวพฤหัสบดีหรือถ้าเกิดพูดกันตรงๆก็คือมันคือดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยหรือที่เราเรียกกันว่าอุกกาบาตเนี่ยไปพุ่งชนบนดาวพฤหัสบดีนั่นเองครับ คือตามข้อมูลสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยในบันทึกมันได้บอกไว้ว่าในอดีตเคยมีดาวหางกลุ่มหนึ่งที่ถูกพบโดยนักดาราศาสตร์สามคนอย่างแคโรลินชูเมเกอร์ยูจีนชูเมเกอร์และเดวิดเลวีซึ่งทั้งสามคนเนี่ยได้พบกับดาวหางกลุ่มนี้โดยบังเอิญเข้าจากการส่องกล้องโทรทัศน์อวกาศฮัมเบิลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้พบกับกลุ่มดาวหางที่ว่าเข้า พร้อมกับตั้งชื่อดาวหางกลุ่มนี้ว่าชูเมเกอร์เลวีไนน์หรือชูเมเกอร์เลวีเก้านั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมเราต้องสนใจกลุ่มดาวหางกลุ่มนี้ด้วยคำตอบนั้นเนี่ยนั่นก็คือเพราะดาวหางกลุ่มนี้เนี่ยได้ทำการพุ่งเข้าชนกับดาวพฤหัสบดีอย่างรุนแรงด้วยความเร็วถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่เร็วมากๆและรุนแรงมากๆ ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้มันได้โด่งดังไปทั่วโลกเลย แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาออกมาคำนวณกันว่าความรุนแรงที่ดาวหางกลุ่มนี้เนี่ยปะทะบนดาวพฤหัสนั้นมันมีความรุนแรงเท่าใดกัน เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติวันใดวันหนึ่งมันมีกลุ่มดาวหางกลุ่มอื่นพุ่งเข้ามาชนโลกเขาจะได้เตรียมการได้ถูก ปรากฏว่าผลที่ออกมานั่นก็คือความรุนแรงจากการปะทะครั้งนี้เทียบได้กับระเบิด ที เอ็ม ที ถึง หก ล้านตัน หรือเทียบเท่ากับระเบิดปรมาณูที่ถล่มฮิโรชิมะในสมัยสงครามโลกนั้นถึง หนึ่งร้อย ล้านลูกเลย Holy shit คือถ้าเทียบแล้วยังไม่เห็นภาพนะครับ ลองนึกถึงเรื่องของไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ หกสิบเจ็ด ล้านปีก่อน เพราะอุกกาบาตพุ่งชนโลกตอนนั้นน่ะเขาว่ากันว่าเทียบได้กับอุกกาบาตที่ชนกับยุคไดโนเสาร์นั้นเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อย เท่า หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือมีอุกกาบาตที่ล้างบางไดโนเสาร์ในยุคนั้นพุ่งเข้าชนโลกทีเดียวถึง หนึ่งร้อย ลูกเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นขึ้นมาบนโลกเชื่อเถอะครับโลกเราไม่เหลือซากแน่นอน และนี่นะครับก็คือภัยพิบัติสุดท้ายที่เกิดขึ้นจากนอกโลกและดาวในระบบสุริยะ และยังไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกเรานั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังดูแล้วน่ากลัวน่าขนลุกกันพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะอันสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับหัวข้ออื่นแล้ว เปอร์เซ็นต์การเกิดเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์การเกิดมากกว่าภัยอื่นๆเลยก็ว่าได้ คือภัยอื่นๆที่เกิดขึ้นบนดวงดาวอื่นๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อสภาพภูมิประเทศ สภาพดวงดาวเหล่านั้นมันเลยทำให้เกิดภัยเหล่านั้นเกิดขึ้น แต่บนโลกเราเนี่ยอย่าลืมว่าเรามีทั้งสนามแม่เหล็กโลก เรามีทั้งเอ่อเกราะป้องกันโลกต่างๆ มีทั้งแบบชั้นบรรยากาศโลก มันเลยสามารถป้องกันและทำให้ไม่เกิดภัยที่มันรุนแรงขนาดนั้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสำหรับเรื่องราวสุดท้ายหรือว่าดาวเคราะห์น้อย ดาวหางที่มันจะพุ่งชนโลกเนี่ยคือบอกเลยว่ามันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆแต่น้องๆก็ไม่ต้องกลัวไป เพราะเขาคาดการณ์กันว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้เนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตุ๊ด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 เปอร์เซ็นต์เลยฮะ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปนะเผื่อแบบน้องๆหนูๆฟังอยู่แล้วอาจจะแบบเฮ้ยฟังแล้วเครียดฟังแล้วแบบกลัวอุกกาบาตพุ่งชนโลกจังเลย และอีกอย่างนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือในยุคปัจจุบันนี้นะครับมนุษย์เราเนี่ยสามารถสร้างเครื่องบินหรือว่ายานอวกาศไร้คนขับเนี่ยที่เอาไว้พลีชีพเพื่อจะเบี่ยงเบนดาวเคราะห์น้อยหรือว่าดาวหางเนี่ยให้เปลี่ยนไปที่ทางอื่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นผมเดาได้เลยว่าในอีกไม่กี่สิบปีหรือร้อยปีข้างหน้า ดีไม่ดีเราอาจจะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้สามารถป้องกันดาวเคราะห์น้อยหรืออุกกาบาตพุ่งชนโลกได้ดีกว่านี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นน้องๆไว้ใจได้ไม่ต้องห่วงและยิ้มเข้าไว้นะครับไม่ต้องกลัวนะ อันนี้เอามาเป็นข้อมูลให้ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดชื่นชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนในเรื่องนี้ See you again นะครับ บนโลกเรามีอะไรให้ค้นพบอีกมากมาย อย่าเพิ่งรีบตายกันนะจ๊ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย